Texas Chicken มีพี่ใหญ่อย่างปตทสนับสนุนเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา แต่ทำไมสุดท้ายเขาถึงยังไปไม่รอดอยู่ดี เรื่องราวความล้มเหลวของ Texas Chicken ในครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่การแข่งขันในธุรกิจร้านไก่ทอดหรอกครับ แต่มันเกี่ยวกับธุรกิจของพวกเราทุกคน เพราะเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ มันมีเรื่องราวบทเรียนอะไรต่างๆนานาที่มันจะสามารถช่วยให้เราเอาไปต่อยอดในธุรกิจของเราได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งในฐานะของที่ปรึกษาการตลาดอย่างผมเนี่ยหนึ่งในหน้าที่หลักนั่นก็คือการที่เราจะต้องดูนะครับว่าตลาดเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กระแสมันไปในทิศทางไหน และที่สำคัญเราต้องเก็บทุกรายละเอียดครับ แล้วในกรณีของ Texas Chicken ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ผมติดตามมานาน เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนที่ปตทเขากำลังขยายธุรกิจให้มันไปไกลมากกว่าการค้าปลีกน้ำมันเนี่ยเราได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวอะไรของเขาต่างๆนานาที่เขาพยายามจะเพิ่มธุรกิจเข้าไปใน portfolio ของตัวเอง และในตอนนั้นเนี่ย Texas Chicken ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนั้นครับเพราะถ้าให้ผมพูดตามตรงเนี่ยการบริหารปั๊มอย่างปตทมันก็ไม่ต่างอะไรกับการบริหารธุรกิจเหมือนกับยักษ์ใหญ่ทั่วไป ที่เขาจะสังเกตและติดตามตัวเลขว่าภายในพื้นที่ของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่ขายดีบ้าง ซึ่งไม่บอกก็รู้นะครับว่าสาขาของ KFC ที่เขาอยู่นอกห้างโดยเฉพาะในปั๊มปตทเนี่ยมันเป็นสาขาที่ขายได้ดีนะครับ ดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมปตทถึงอยากจะลองขายไก่ทอดเป็นของตัวเองบ้าง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนภายใน หรือเป็นที่ปรึกษาที่เขาเอาซอร์สมาอีกทีเนี่ยผมมั่นใจว่าในตอนนั้นเกือบจะทุกคนก็คงจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่ามันแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่ปตทจะไม่สามารถแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดจาก KFC ได้ครับ เพราะในตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านเราหลักๆ แล้วก็มีแค่ KFC อย่างเดียว แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็เป็นแค่แบรนด์ท้องถิ่น ไม่ได้มีภาระกำลังอะไรจะมางัดกับรายใหญ่อย่างปตทครับ และ2แล้วก็คือว่าปตทเนี่ยเขามีพื้นที่ที่มันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถขายไก่ทอดได้ แล้วในส่วนที่ 3 ที่มันสำคัญมากๆเดี๋ยวก็คือว่าปตทเขามีเงินทุนเยอะมาก ที่จะสามารถทดลองอะไรก็ได้ โดยที่ถ้ามันล้มเหลวขึ้นมาเนี่ยผลกระทบที่จะไปถึงบริษัทแม่ มันจะมีน้อยมากๆครับ ซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมปตทเขาถึงอยากจะแข่งกับ KFC เพราะทุกๆ ปัจจัยในตอนนั้น มันเอื้อที่จะเกิดคู่แข่งใหม่ครับเขาก็คงจะทำการบ้านมาดีระดับหนึ่งแล้ว เขาถึงตัดสินใจไปดึง Texas Chicken ในตอนนั้น เข้ามาเปิดที่ประเทศไทยครับ เพราะในการตัดสินใจในองค์กรไซส์เดียวกับปตทเนี่ยใครที่เคยทำงานอยู่แล้วก็คงจะรู้นะครับว่ามันมีขั้นตอนระดับการตัดสินใจเยอะมาก มันไม่ใช่ว่าเขาคิดอะไรขึ้นมา อยากจะทำก็สามารถทำได้ครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาไปเซ็นสัญญากับ Church's Chicken มันคงจะไม่ได้มีใครคาดคิดเอาไว้นะครับว่า ระดับความติด KFC ของคนไทยเนี่ยมันจะสูงได้มากขนาดนี้ครับ เพราะเราก็เห็นนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากลยุทธ์หลักของ Texas Chicken คือการที่เขาทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้ไก่เยอะกว่า ให้ความคุ้มค่าโดยรวมเยอะกว่า KFC แต่มันก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาลองมาเยอะแล้ว คนไทยก็ยังไม่อินสักที เพราะฉะนั้นตอนที่เรื่องมันเดินมาถึงจุดนี้ ปตทเองเขาก็ต้องมาประเมินอีกทีนะครับว่าเขาอยากที่จะไปต่อกับ Texas Chicken หรือเปล่าคำตอบมันก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาไม่เอาแล้ว และตั้งแต่ที่เขาประกาศข่าวไปเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปดู Market Sentiment หรืออารมณ์ภาพรวมของตลาดว่าเขามองยังไงกับข่าวประมาณนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่แปลกนะครับ เพราะหลายๆ คนก็บอกว่าเขาคิดถึง Texas Chicken ไม่อยากให้ไป ผมเดาว่าในยอดขายโค้งสุดท้ายของเขา มันน่าจะเด้งขึ้นมานิดหน่อย เพราะอะไรแบบนี้เราเรียกมันว่ายอดขายที่ลูกค้ามาอำลาแบรนด์นะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าไม่นานหลังจากนี้คนก็จะลืม Texas Chicken ไปเอง เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Texas Chicken เขาไม่สามารถไปอยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้าส่วนใหญ่ได้ครับ เพราะในการตลาดของสถานการณ์แบบนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าโจทย์หลักๆ เลยก็คือว่าทำไมมันถึงยังขายไม่ได้สักทีทั้งๆที่ลองมาหลายอย่างแล้ว ซึ่งการที่เราจะมองปัญหาตรงนี้ลึกลงไปเนี่ยเราต้องแบ่งคำถามมันออกมาอยู่ 2 ช่วงนะครับหนึ่งก็คือกลุ่มลูกค้าที่เราอยากจะได้เนี่ยเขารู้จักเรามากพอหรือยังและ 2 ก็คือว่าจากคนที่รู้จักพวกนี้สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาเลือกซื้อของเราเป็นประจำเพราะเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าลูกค้ายังไม่รู้จักเรา แล้วไม่ได้เข้ามาซื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากถูกไหมครับถ้าเขาไม่รู้จักแล้วเขาจะมาซื้อได้ยังไง แต่ในกรณีของ Texas Chicken เนี่ยมันไม่ใช่นะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาเปิดหน้าร้านทำการตลาดจัดโปรโมชั่น เยอะแยะมากมาย กลุ่มลูกค้าที่เขาอยากจะให้รู้จักเขาเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาทำให้รู้จักได้แล้ว แต่ปัญหาต่อมาก็คือว่าทำไมคนที่เขารู้จักพวกนั้นที่เขาได้ทดลองทานแล้วเนี่ยเขาถึงยังไม่กลับมาครับ ซึ่งการที่มันเชื่อมมาถึงคำถามที่ 2 ได้เนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งชี้ชัดเจนมากนะครับว่าปัญหาที่ Texas Chicken เจอ มันอาจจะลึกมากกว่าแค่การตลาดก็ได้ครับ เพราะหนึ่งในสิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากเลยเนี่ยก็คือว่าหลายๆ คนที่มาออกความคิดเห็นเกี่ยวกับรสชาติของ Texas Chicken เนี่ยไก่ทอดของเขามันไม่ได้พิเศษอะไรมาก ส่วนตัวผมเองที่มีโอกาสไปทานบ่อยหน่อยเนี่ยผมก็ยังคิดเหมือนกันนะครับว่ารสชาติของเขาไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย ค่อนไปทางเฉยๆมากกว่าครับ เพราะอย่างผมเองที่นั่งอยู่ตอนนี้ถ้าจะให้นึกถึงรสชาติของไก่ Texas Chicken ผมนึกไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไก่ของ KFC เนี่ยผมนึกได้ทันทีเลยนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเรื่องของรสชาติอะไรต่างๆ นานาที่ KFC เขาทำมาเนี่ยมันมีความโดดเด่นมากกว่า Texas Chicken เยอะครับ แต่ผมก็เข้าใจแหละครับว่า Texas Chicken เองเขาก็พยายามปรับตรงนี้ แต่คนไทยเนี่ยยังไงก็ยังไม่อินสักที มันเลยพ่วงมาเป็นอีกหนึ่งในเหตุผลสำคัญนั่นก็คือว่าการติดรสชาติของ KFC ที่คนไทยเรามีเนี่ยมันสูงมากกว่าที่หลายคนคิดนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่า KFC เองเขาอยู่ในประเทศไทยเรามาตั้งแต่ปี 2527 นั่นก็ราวๆ 40 ปีได้แล้ว และตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา คนไทยหลายๆ คนในกลุ่มตลาด premium mass เนี่ยเขาก็กินไก่ทอดของ KFC เป็นประจำ ซึ่งการกินเป็นประจำในที่นี้มันทำให้เกิดความเคยชิน และความเคยชินของรสชาติอาหารพวกนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ล้มล้างได้ยากมากๆครับ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปสำรวจตัวเองดูสิครับว่ารสชาติอาหารที่เราชอบต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดมาจากความเคยชินที่เรากินตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กนะครับ ซึ่งในกรณีของไก่ทอด KFC ก็เหมือนกัน คนกินจนมันเกิดความเคยชิน และความเคยชินนั้นเนี่ย Texas Chicken เขายังไม่สามารถล้มล้างได้ครับ และถ้าจะถามว่าถ้า Texas Chicken จะอยู่ต่อไปอีก 10 ปี 20 ปี แล้วจะทำให้คนไทยติดรสชาติของเขาได้ไหม คำตอบก็คือโอกาสมันเป็นไปได้ แต่เขาคงไม่ทนการขาดทุนนานขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นการที่ปตท.เขาตัดใจ แล้วไม่ไปต่อกับ Texas Chicken เนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่าเขาคงมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำครับ แล้วสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากสถานการณ์ครั้งนี้ การที่ปตท.เขาพยายามกับ Texas Chicken มาเกือบ 10 ปี จริง ๆ แล้วมันมีบทเรียนอะไรหลายอย่างมาก แต่ตัวผมเองจะเลือกมาแค่ 3 อย่างสำคัญก็พอครับ เพราะอะไรพวกนี้เพื่อนๆจะสามารถเอาไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองตอนนี้ได้ครับ เพราะบทเรียนที่ 1 เลยก็คือว่าการที่เรารู้ว่าอะไรมันไปต่อไม่ได้ แล้วหยุดมันแค่นั้นเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าในกรณีของ Texas Chicken เนี่ยจริง ๆ แล้วปตท.เขาจะปล่อยให้อยู่อีก 10 ปี 20 ปี ผมมองว่าเขาก็สามารถทำได้ เพราะเงินทุนปตท.เขามีมหาศาลอยู่แล้ว แต่การที่เขาไม่ไปต่อเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่ามันก็คงไม่ใช่การตัดสินใจง่าย ๆ เหมือนกัน แต่ในโลกของธุรกิจเนี่ยความล้มเหลวอะไรต่างๆนานามันเป็นเรื่องปกติมาก ไม่ว่าเราจะเป็นยักษ์ใหญ่มาจากไหน ความล้มเหลวมันก็เกิดขึ้นได้เสมอแหละครับ แต่สิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะประสบความสำเร็จมากกว่ากันในระยะยาวเนี่ยเราต้องไปดูนะครับว่าตอนที่ธุรกิจมันกำลังจะล้มเหลวเนี่ยเขาทำยังไงกับมันครับ เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นเจ้าของกิจการเยอะมากนะครับที่พยายามดันทุลังธุรกิจของตัวเองต่อไป ทั้งๆที่เขาเห็นแล้วครับว่าธุรกิจมันไปไม่รอดแล้ว แล้วการที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดหนี้ความเครียดอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย หลายคนเลยไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง หลังจากความล้มเหลวพวกนั้นครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับว่าถ้าเราเจอธุรกิจที่มันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ ยังไงเราก็ต้องรีบตัดทิ้งครับ และบทเรียนที่2เลยก็คือว่าการทำโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขาย มันไม่พอถ้าไม่มีปัจจัยอื่นๆสำคัญมาช่วยเสริมครับ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า Texas Chicken การตลาดของเขาเน้นการทำโปรโมชั่นล้วนๆ แต่ผลที่ออกมาก็คือว่าถึงแม้เขาจะทำโปรโมชั่นดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็ไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะรับ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าต้องการตั้งแต่แรกครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ตอนที่เราทำการตลาดมันถึงต้องเอาตัวสินค้าขึ้นก่อนเพราะถ้าเราไปดันทุลังใช้การตลาดเพื่อจะดันสินค้าที่ตลาดไม่รับเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้หรอกครับเพราะอย่างในกรณีของ Texas Chicken เองเนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าเขาใช้เงินเยอะมากการตลาดลูกเล่นอะไรของเขาต่างๆมันก็เป็นอะไรที่งัดมาใช้แทบจะทั้งหมดแล้วแต่แรงกระเพื่อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าในโลกของธุรกิจเนี่ยเราต้องเอาตัวสินค้าขึ้นก่อนหลังจากนั้นเรื่องของการตลาดเราค่อยมาว่ากันครับและบทเรียนที่3เลยก็คือว่าถึงแม้เราจะมีแบ็คใหญ่ที่แข็งแกร่งขนาดไหนเราก็ยังควรจะต้องคิดแบบ SME อยู่ดีครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในกรณีของ Texas Chicken เนี่ยถึงแม้เขาจะมีพี่ใหญ่เป็นปตท.ก็จริงเขากล้าลองนู่นลองนี่แบบไม่กลัวผิดเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เขามีความกล้ามากเกินไปจนมองข้ามอะไรสำคัญสำคัญหลายอย่างครับเพราะผมมองว่าถ้า Texas Chicken เขาเริ่มมาอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้มีเงินทุนเยอะขนาดนี้เนี่ยการตลาดวิธีการทำธุรกิจของเขามันน่าจะไม่เป็นแบบนี้เลยครับเพราะผมพูดตามตรงนะครับว่าการที่เราแข่งขันในตลาดแมสเนี่ยมันไม่ได้เหมือนการแข่งขันในตลาดปิดอย่างกับที่ปตท.เขาแข่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเพราะในตลาดแมสเองเราไม่สามารถจะเหลิงได้เลยครับแล้วถ้าเราวนกลับมาถามว่าที่เขาจะไม่ไปต่อกับ Texas Chicken ในครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วหรือยังซึ่งผมมองว่าถ้าเราไม่ได้เห็นตัวเลขเบื้องหลังไม่ได้รู้ปัญหาในเชิงโครงสร้างอะไรต่างๆนานาจริงๆเนี่ยเราคงจะตอบแบบฟันธงไม่ได้หรอกนะครับแต่ถ้าให้ผมพูดจากมุมมองของตัวผมเองเลยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าธุรกิจร้านไก่ทอดแบบนี้โดยทั่วไปกำไรมันไม่ได้สูงมากอยู่แล้วอย่างถ้าเป็น KFC เองเนี่ยสัดส่วนกำไรของเขาก็อยู่ที่ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันไม่ได้เยอะอะไรมากเลยเพราะเขาเป็นเจ้าตลาดนี้เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าถ้า KFC จะต้องไปแบ่งกับ 3-4 เจ้า 5 เจ้าเนี่ยสัดส่วนกำไรเขาไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับเพราะฉะนั้นผมเองมองว่าปตท.เขามีข้อมูลเบื้องหลังเยอะมันน่าจะคาดการณ์ไม่ยากครับว่าถ้าเขาไปต่อหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงซึ่งคำตอบเนี่ยมันก็อยู่ในการถอนตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งในตอนนี้เพื่อนๆลองไปเช็คธุรกิจของตัวเองนะครับว่ามันมีอะไรตรงไหนที่เราทำผิดพลาดใกล้เคียงกับที่ Texas Chicken ทำหรือเปล่าถ้าเราเจอปัญหาหรือมีอะไรตอนนี้เราก็จะได้สามารถเริ่มแก้ทันทีเพราะปัญหาพวกนี้ยิ่งปล่อยไปนานมันก็ยิ่งจะสะสมครับสำหรับวันนี้ผมขอเพื่อนๆเฮงๆนะครับ